หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ใช่ค่ะ ก็เป็นปีที่ สาม แล้วค่ะสำหรับเอ่อ Panasonic ค่ะ วันนี้ก็เปิดตัว Panasonic Eco Navy ค่ะ ก็มีเอ่อเครื่องซักผ้า แอร์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากเลยค่ะ ที่ตอบโจทย์เอิ่มคนที่อยากประหยัดพลังงาน
ใช้ย่าคนเดียวนี้จบเลยครอบคลุมทุกตัว
อืม
โชคดีสำหรับหนูค่ะ มีหลายตัวมากสำหรับ Panasonic ใช่
เหมือนเราได้เป็นพรีเซนเตอร์มาสามปีแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ สาม ปีแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง เรา เขา แสดงว่าคนใช้มั่นใจในตัวเรา
อ่า
อะไรอย่างงี้ ลูกค้าก็เลยมั่นใจ อย่างงี้
ดีค่ะ ดีค่ะ ถือว่าเป็นแบบเอิ่มเป็นอะไรที่ดีค่ะเพราะว่า
ไมค์สูงครับ ลงหน่อยครับ
อา <chuckles> ค่ะก็เอิ่มเป็นแบบว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของ Panasonic ที่ช่วยเอ่อลดลดพลังงานค่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่ารักโลก
อืม
ก็อยากให้ทุกคนใช้กันเยอะๆค่ะนี่
อืม อะ ถามถึงญาญ่า เหมือนจะไม่สบาย เป็นอะไรมาครับ?
อ๋อ เมื่อกี้นี้ในห้องมันเย็นมากเลยค่ะ เลยแบบว่าคัดจมูกนิดหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ว่าไม่สบายมาจากต่างประเทศ
ไม่ๆๆใช่
อย่างงี้เปล่า?
เออเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยเป็นไงบ้างยาย่าหลายคนสงสัยไปทำอะไรกันคะที่นู่น
โอเค ใช่ค่ะ อ่าจริงๆไปไปไปเวิร์กช็อปค่ะ ไปเรียน acting
อืม
อันนี้เราตั้งใจไปเรียนเองไหมคะ
อืมที่ไหนยังไงครับ?
อ่าค่ายค่ายหนังส่งส่งไปเรียนค่ะ คือช่วงนั้นว่างด้วยไงคะ ก็เลยแบบว่าอืมอยากก็ไปอยากไปเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปแบบว่าเรียนวิชาเพิ่มด้วย
ค่ะ
ไป
ค่า
ที่ไหนคะ
เรียนเกี่ยวกับอะไร
ค่ายหนังนี่คือยังไงครับ คือเราจะมีหนังแล้วเขาส่งเราไป อย่างงี้
เอ่อใช่ค่ะ คือคือมีหนังหนึ่ง project ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
มันเปิดเผยไม่ได้
แต่แต่ในช่วงเวลานั้นว่าง
อืม
แล้วค่ายหนังเขาก็บอกว่าอยากให้ไปเรียน acting เพิ่ม เพราะว่า
ศึกษาเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะศึกษาเพิ่มเติม เพราะว่าเล่นแต่ละครไงคะ ไม่เคยเล่นหนังก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อือฮึ
ก็เลย
ไปเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ดีค่ะ ดีค่ะ ก็ไปไปเรียนที่ แอล เอ ใช่ไหมคะ ก็ทุกแบบมันเป็นอีกอีกหนึ่งสไตล์เลยค่ะ
อือฮึ
แบบว่าแตกต่างจากเอ่อ acting shop ที่เอ่อ workshop ที่เรียนที่เมืองไทย
ครับ
อือฮึ
ไปเรียนกับค่ายไหน บริษัทไหนยังไงที่ แอล เอ ครับ?
<chuckles> แต่ตอนนี้ยังอยู่ในแบบขั้นตอน post production ค่ะ เขายังไม่ให้พูดว่าแบบว่าเอ่อบริษัทอะไร
อือฮึ
ก็เหมือนไปเรียนฮอลลีวูด
ตัว
อะไรงี้เหรอ นักแสดงฮอลลีวูด ครูสอนระดับฮอลลีวูด
เอ่อ
อย่างงั้นเลยเปล่าครับ?
เป็นเป็นฝรั่งหมดเลยค่ะ
อืมมีโอกาสจะได้เล่นหนังไหมคะน้องย่าโอกาสความน่าจะเป็น
อืม
เอ่อตอนตอนนี้ก็แบบว่าครึ่งทางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แค่รอว่าเอ่อช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
ตัวหนูล่ะคะหนูอยากไหม
อืม
อุ๊ยแน่นอนค่ะ
คะ
ถือว่าน่า
เรียนเวิร์กช็อปเลย
น่าน่าจะน่าใช่เรียนเวิร์กช็อปแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ก็ น่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นแบบเอ่ออะไรที่ร่วมงานกับต่างประเทศเยอะอะค่ะ
อื นั่น
มี มี มีเรื่อย ๆ ค่ะ แต่ว่าบางทีช่อง ช่องอาจจะแบบว่ายังไม่พร้อมให้เล่น เพราะว่าตอนนี้ก็ละคร สอง เรื่อง
จะทันปีนี้ไหมครับถ้าเป็นเรื่องหนังได้ดู
กับกับโปรเจกต์หนัง
อะไรนะคะ?
จะทันปีนี้ไหมครับถ้าเป็นเรื่องหนังได้ดู
อุ๊ย น่า น่าจะปีหน้าค่ะน่าจะปีหน้า
อืมกับโปรเจกต์นี้คือเป็นโปรเจกต์ของต่างประเทศหรือว่าไงครับเพราะว่าเหมือนต้องไปเรียนถึง
เป็น collaboration น่ะค่ะ เป็น เอ่อ อะไรที่เขาแบบว่าผสมผสานเอเชียกับ
อื
ยุโรป อะไรแบบ
ม
อืมไม่ใช่หนังไทย
เนี้ย หนังไทยค่ะ หนังไทย
แต่ว่าคือไปเรียนที่นู่นเฉยๆอะไร
แต่
เอ่
อย่างงี้
เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลย
อเขา อา ใช่ค่ะ เขาร่วมทุนกับต่างประเทศ นี่ <chuckles>
อ๋อ
อย่างนี้ก็มีแววโก
ล่าสุด
โกอินเตอร์เล็กๆเลยนะเนี่ย
อินเตอร์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ถ้าได้เล่นนะคะ ยังไม่แน่ใจ
<chuckles> ไม่ได้เล่น
<chuckles>
แต่ก็ค่อนข้างจะชัวร์เพราะว่าเราก็ไปเรียน acting ไปเวิร์กช็อปเลยแล้วคือต้องถึงกับต้องเวิร์กช็อปคือบทบาทมันท้าทายหรือยังไงคะย่า
ใช่ เอ่อ เอ่อ ด้วย ด้วยการที่แบบว่าเล่นละครอย่าง อย่างเดียวอะค่ะ ไม่ ไม่เคยได้เล่นหนัง แล้วทางแบบว่าต่างประเทศเขาก็อยากให้เราแบบเรียนรู้เพิ่ม เผื่อเราไม่ชินในการถ่ายหนังเลย
อืมแล้วเราไปเรียนรู้เพิ่ม
ยัง ยัง ยังไม่รู้เรื่องบทอะไรแบบนี้
อีกนานไหมคะกว่าจะทราบว่าจะได้หรือไม่ได้
เอ่อ ต้องรอให้แบบว่าเขาสรุปทุกอย่างก่อนน่ะค่ะ
แต่คือเขาเลือกตัวเราแล้วเหลือแค่ทางช่องอนุมัติคิวให้แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อไปเรียนเป็นไงบ้างครับกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งค่ะ เจ็ด วันค่ะก็
เป็นยังไงบ้างครับ
เรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้า สี่ ถึง สี่ ทุ่มทุกวัน ก็ถือว่า
อืม
อ เอ่อ แบบแน่นมาก intense มากเลยค่ะ
สอนเขาสอนยังไงบ้างสอนแนวไหนสอน
ชอบ คือเป็น เอ่อ ที่แตกต่างจากเมืองไทย คือเขาจะถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ คือจะมีกล้องตั้งอยู่หน้าห้อง แล้วก็ตอนที่เรียนเสร็จก็กลับไปดูว่าเราแบบทำยังไง คือครูเขาจะติยังไง เราจะได้เห็นว่าเราทำอะไรผิด อะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมชอบไหมคะน้องย่า
ญาญ่าครับขอถามเรื่อง
ยาก ยากค่ะ ยากมาก แต่ว่าก็ ก็ท้าทายดีค่ะ สนุกดี
ค่อนข้างโปรเจกต์ค่อนข้างจะใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้เรากดดันเราอะไรไหม
เอ่อ ยังไม่อยากกดดันตัวเองค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
แล้วแล้วเรารู้สึกไงบ้างที่เขาเลือกเรา
อือฮึ ดีใจสิคะ ดีใจมากเลยค่ะ ก็ เอ่อ ถือว่าเขาต้องแบบว่าไว้วางใจในตัวหนูใน พอสมควรค่ะ
อืมแต่พระเอกอะไรเปิดเผยยังไม่ได้ใช่ไหมเป็นต่างชาติหมดเลยหรือ
ยัง อ่า ยังยัง
จะมี จะมีติดเป็นคู่จิ้นเราไหมคะน้องย่า
เอ่อ อันนี้ อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะว่าเขาจะลงตัวที่ใคร อะฮะ
แต่ย่าไปเรียน
ญาญ่าครับถามเรื่องดวงนิดนึงพอดีว่าต้นเอ่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาหมอลักษณ์เขาแบบฟันธงว่าเราแบบเออดวงปีนี้ไม่ค่อยดีจะแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรา
อา
ได้ได้ดูไหมคะสำหรับเออ
เอ๊ะได้รับข่าวนี้บ้างครับ
เอ่อ ก็ อืม ปีนี้รู้สึกว่ามี มี เอ่อ หลาย ๆ ท่านดูดวงให้ค่ะ ก็ต่างอันไม่เหมือนกันสักอันหนึ่ง เลย ค่ะ ก็จริง ๆ ก็ ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ดูให้ เพราะว่าจริง ๆ มันก็เป็นอะไรที่มาเตือนสติได้ อะฮะ
เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ถึงกับขั้นถูกข่มขืนอะไรอย่างนี้เลยนะเขาทำนายอย่างเงี้ย
แต่สิ่ง คะ
เอ
Oh my god
อเรารู้สึกไงบ้างอันเนี้ย
โอ้ น่ากลัวจังเลยค่ะ เอ่อ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เตือนให้ให้ระวังตัวมากขึ้นมั้งคะอ่าฮะแต่ว่าอะไรที่แบบว่าไม่ดีก็แบบว่าเอามาเตือนเตือนตัวเองได้แต่ว่าก็จะไม่ใส่ใจมากค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ขอให้ไม่เกิดแบบนี้ค่ะน่ากลัวมาก
เหมือนเขาบอกว่าเรื่องงานของเราจะดี
ปีนี้เราจะทำบุญเยอะเยอะกว่าปีผ่านๆมาไหม
เอิ่มเท่าเท่าที่เท่าที่คุณแม่เล่าให้ฟังก็มีมีหลายหลาย
อะไรงานบุญ
โปรเจกต์ใช่ค่ะ ก็จะมีงานบุญเรื่อยๆ ตลอดปีเลยค่ะปีนี้
อืม ส่วนตัวเราชอบชอบหรือชอบเชื่อเรื่องนี้บ้างไหมคะญาญ่า
เอิ่มคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมาเร็วมากเลยค่ะแบบทุกอย่างแบบได้มาเร็วมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงค่ะ
อืม
ก็ส่วนมากตอนที่ไปทำบุญแล้วก็เหมือนได้แบบว่ารู้สึกดีในในตัวเองแล้วก็ได้ไปแบบนั่งสมาธิไปเก็บเกี่ยวเอ่ออะไรดีๆ
ถือกะวางบนโต๊ะ
ในตัวเองด้วยค่ะ
เขาทำนายถึงว่าแบบเรื่องความรักเราจะแบบผิดหวังจนแบบต้องไปบวชเลยอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงบ้าง
<laughs> อืม <laughs> เอิ่มไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็ต้องต้องรอดูไปเรื่อยๆมั้งคะเออ
รู้สึกแย่ไหมครับเขาทำนายมาแบบนี้
ใจร้ายอะแต่ว่าก็อ่ามันมันก็เป็นการทำนายค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องไปแก้เคล็ดทำบงทำบุญอะไรไหมคะญาญ่า
เอ่อถ้าแก้เคล็ดคงคงไม่ค่ะ เพราะว่าสสำหรับตัวหนูเองนะคะ การการดูดวงอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเตือนสติได้ดี แต่หนูเชื่อว่าอะไรที่จะเกิดมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วอะค่ะ ก็ถ้าทำบุญทำค่ะ แต่แก้เคล็ดอะไรแบบนี้ไม่ไม่ค่อย
บางคนเขาไม่พอใจเขาฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีบ้างไหมว่าเอยอยากจะฟ้อง
อุ๊ยไม่ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะก็เป็นเป็นอาชีพอาชีพอีกหนึ่งอย่างที่เขาเอ่อเอ่อทำนายอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรค่ะอะฮะ
อ่ะกับผลงานปีนี้จะมีอะไรให้ดูบ้างคะนอกจากหนังแล้วก็ที่ว่ามีโปรเจกต์ใหม่เป็นหนังแล้วมีอะไร
อืม
เอ่อมีเอ่อ
อีกฮะ
The Rising Sun ค่ะก็จะจะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วแล้วก็
เมื่อไหร่คะน้องย่าหลายคนแบบโอ้โหรอมาก
<laughs> เอ่อกลางปีนี้แน่นอนค่ะอืม
ละครกับเจมส์จิล่ะครับเป็นไงบ้างได้เจอได้คุยกันบ้างหรือยังครับ
เอ่อ ตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังรอวัน fitting กันอยู่ค่ะก็
ครับได้เจอกับน้องบ้างหรือยัง
ยังยังเลยค่ะก็น่าจะน่าจะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าก็จะ fitting กันแล้วอะค่ะ
ละครคู่กับณเดชน์ใกล้ออกแล้วมีบางกระแสคือแพทริเซียเขาบอกว่าเขาเริ่มท้อแล้วกับแฟนคลับอะครับ
อืม
ได้คุยกับน้องแพทบ้างไหม
ไม่ไม่ได้รู้จักเป็นส่วนตัวค่ะแต่ว่าเอ่อคือโดยด้วยตัวหนูเองนะคะคือตั้งแต่เข้ามาในวงการก็โดนด่ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว <laughs> ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเราอะไม่รู้ว่าเอ่อคนที่ด่าเราเขาเป็นแฟนคลับของใครเขาเป็นใครมาจากไหนเพราะฉะนั้นเอ่อไม่อยากให้แบบว่าเอามาใส่ใจเยอะค่ะเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่มีความสุขอืมทุกคนรักเราไม่ได้
อืม
ขอสกู๊ปญาญ่าหน่อยนะคะ
น้องขอสกู๊ปนะ
เข้านะ
โอ้ ญาญ่าขอตรงนี้ด้วยค่ะ
ญาญ่าค่ะ
หอมหอมหอม
ไม่ไม่ออก
นานาเรียกพี่
ญาญ่า
ญาญ่าครับขอไอโฟนข้างหน้าหน่อยครับ ญาญ่าครับ
ญาญ่า
ต่อด้านนี้ด้วยนะครับ
ญาญ่าก็นี่นะครับ ญาญ่าก็นี่ครับหนึ่งสอง
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่